بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีมานผู้มีอุดมการณ์ ที่รักและเคารพทุกท่านครับ แน่นอนเหลือเกินนะครับเราคงจะเป็นที่ทราบกันดีว่าชีวิตของคนเรา การดำเนินชีวิตในดุนยานี้ ช่วงชีวิตหนึ่งนะครับของทุกคนก็คือเป็นช่วงชีวิตของการศึกษา แล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่จะต้องเป็นนักเรียน นะครับทุกคนก็จะเป็นนักเรียนเป็นส่วนมากน้อยเหลือเกิน นะครับที่จะหลุดออกจากระบบการเรียน และเมื่อเป็นนักเรียนก็จะต้องมีครูนะครับ ครูก็คือบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งนะครับที่ พวกเราต้องยกย่องให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นครู อยู่ในศาสนาใดก็ตามครูที่เป็นมุสลิมหรือครูที่เป็นบุคคลต่างศาสนิก นะครับทุกคนก็ต้องให้เกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครูที่เป็นมุสลิมนะครับที่ให้การสอนเรา นะครับโดยเฉพาะยิ่งสอนเกี่ยวกับเรื่องการอีหม่านการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และให้เรานั้นได้อีหม่านต่ออัลลอฮฺองค์เดียวสอนให้เราไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์สอนให้เราได้ละหมาด นะครับครูอย่างนี้ครูประเภทนี้ นะครับเป็นครูที่สำคัญ คนหนึ่งทีเดียวนะครับส่วนครูทุกคนก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่ครูที่สอนให้เรามีอีหม่านมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างถูกต้อง ย่อมเป็นครูที่มีคุณค่าและก็มีความสำคัญมาก เพราะอะไรครับเพราะว่าเขานั้นจะเป็นผู้ซึ่งที่ จะสั่งสอนเรานะครับ ให้เดินในทางที่ถูกต้อง ทางที่เที่ยงตรงซึ่งทางนี้จะนำไป สู่สวรรค์ยันนะของอัลลอฮ์และก็ปลอดภัยจากขุมนรกเพราะฉะนั้นครูประเภทนี้จึงเป็นครูซึ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นครูสอนกุรอานนะครับสอนฟารดูอีนสอนอิสลามศึกษา สอนซะนาวีอะไรก็แล้วแต่นะครับระดับซะนาวีระดับมหาลัยอะไรก็แล้วแต่ครูที่สอนเรื่องราวประเภทอย่างนี้ นะครับกับหลักกะกีดะห์ที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ พอพูดมาถึงเรื่องครูครูที่เป็นเบอร์หนึ่งสุดนั้นก็คือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา นะครับซึ่งท่านรอซูลก็บอกว่า อินลามาบุอิสตุอินลามาบุอิสตุมุอัลลิมัน ฉันนั้นถูกส่งมาเพื่อให้เป็นเป็นครูเป็นผู้สั่งสอนเป็นดาอี เราก็ทราบดีว่ารอซูลนั้นจะเป็นดาอีเป็นผู้เรียกร้องสู่อันอิสลาม แต่การดำเนินเรื่องของท่านนะครับในการที่จะเผยแพร่ศาสนา เดินเรื่องคล้ายๆกับการเป็นครูนะครับจะมีการสอนโดยมี สื่อการสอนมีเทคนิคการสอน แล้วก็มีแผนการสอนเหมือนกับครูหรือว่ามากกว่าครูสิ ซึ่งอยากจะนำเสนอตรงนี้นั้นก็คือ การสอนของท่านนบีครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ แล้วก็วงการศึกษาก็นับก็ตะลึงกับ นะฮะกับเทคนิคการสอนของท่านรอซูล มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็มีบรรดาซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ไปถามท่านรอซูลว่า ยารอซูลุลลอฮ์ ท่านรอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ย เออฉันช่วยบอกฉันหน่อยว่าเวลาละหมาดเนี่ยมันเข้าเมื่อไหร่และมันหมดเมื่อไหร่ นะครับเราก็รู้กันดีว่าเวลาซุบฮีเนี่ยเข้าเมื่อแสงอรุณจริงขึ้น นะครับแล้วก็หมดเวลาเมื่อ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ อ่าพอดวงอาทิตย์ขึ้นมันก็หมดเวลา เวลาซูรีดวงอาทิตย์คล้อยจนกระทั่ง ดวงอาทิตย์เงาของสิ่งหนึ่งเท่าตัวของมัน คือมันจะมีเวลาของมัน นะครับซึ่งคนสมัยก่อนก็ต้องดูจากแสงอาทิตย์กันนี่แหละ แต่ในยุคปัจจุบันนี้มีระบบดาราศาสตร์มีระบบฟาลากียะห์ วิชาฟาลักการคำนวณ ก็มีการคำนวณกันก็ว่ากันไป ก็มีคนไปถามท่านรอซูลว่าเวลาเนี่ยมันเข้าตั้งแต่ไหนเวลาซุบฮีมันเข้าเมื่อไหร่แล้วมันหมดเมื่อไหร่ ท่านรอซูลแทนที่จะบอกว่าอ่ะเวลาซุบฮีเข้าตั้งแต่แสงอรุณจริงขึ้นหมดเมื่อดวง อาทิตย์ขึ้นนะครับพอดวงอาทิตย์ขึ้นก็จบกันนะครับ อ่าแบบนั้น แต่ท่านรอซูลไม่ไม่พูดอย่างนั้นครับ ท่านรอซูลก็บอกว่าไปเรียกชายคนที่ถามเนี่ยมานะครับ เอ่อมาแล้วมาทำไงท่านรอซูลบอกว่าเดี๋ยวเราจะสอนเราจะบอกเจ้าว่าไอ้ เวลาเนี่ยมันเข้าเมื่อไหร่แล้วมันหมดเมื่อไหร่เวลาละหมาดแต่เจ้าต้องมาอยู่กับเราสองวัน นะครับชายคนนี้ก็มาอยู่กับนบีสองวันเต็มๆนะครับพอนบีใช้วิธีการสอนยังไงท่านรอซูลก็เริ่ม วันนี้พอเข้าเวลาปุ๊บก็เริ่มละหมาดเลยนะครับเช่นซุบฮีพอแสงจุลจริงขึ้นอย่างนี้ นะก็ละหมาดเลย นะครับแล้วทีนี้ซุฮรีอัสรีมักริบอิชา เริ่มละหมาดตอนที่อะไรนะครับตอนที่แสตอนที่เข้าเวลาใหม่ๆเข้าเวลาปุ๊บละหมาดปั๊บ นะครับท่านนบีก็เหมือนกับว่าจะสอนให้อะไรให้ซอฮาบะห์ ท่านเนี้ยรู้เวลา ตอนเข้า และพอมาวันที่สองเอาใหม่ท่านรอซูลก็มาละหมาดตอนช่วงที่ใกล้จะหมดเวลาพอละหมาดเสร็จปุ๊บสักพักก็หมดเวลา นะครับหมดเวลาหมดเวลามันก็จะเป็นการบอกให้รู้ว่าเข้าเมื่อไหร่แล้วก็หมดเมื่อไหร่ แล้วพอละหมาดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างครบสองวันแล้วนะครับท่านรอซูลก็ถามชายคนนั้นมา คนที่บอกว่าจะมาถามเรื่องเวลาตอนนี้เธอรู้หรือยังว่ามันเข้าเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่แต่ละเวลาไม่ว่าจะเป็นซุบฮีซุฮรีมักริบอิชา ชายคนนั้นบอกอัลฮัมดุลิลลาห์ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันเข้าเวลาเท่านั้นหมดเวลาเท่านั้น นะพอหมดเวลานี้เข้าสู่เวลาต่อไปนะครับเช่นซุฮรีหมดเข้าอาซัดอัสรีหมดเข้ามักริบมักริบหมดเข้าอิชาเนี่ยรู้นอกจากซุโบฮ์เวลาเดียว ที่มันเอกเทศอยู่ นักวิชาการนักการศึกษาก็มาวิเคราะห์โอ้นี่ท่านรอซูลเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอนที่ดีมาก อันดับที่หนึ่งท่านมีแผนการสอนก็คือต้องมีการวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะสอนแบบไหนแบบไหน ใช้เวลาเท่าไหร่เรื่องอะไรเป้าหมายอยู่ที่ไหนมีแผนชัดเจน นะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง ในขณะที่สอนเนี่ยท่านรอซูลก็ทำไปโดยให้ชายคนนี้เป็นคนที่สังเกตเองเลย หลักการสังเกตเข้าเมื่อไรหมดเมื่อไรมีการจดบันทึก จริงๆจะจดหรือไม่จดก็ไม่รู้แต่ต้องจดจำ แล้วระหว่างการดำเนินการสอนใช้เวลาถึงสองวัน นะครับแสดงว่าท่านรอซูลนั้นมีความอดทนแล้วคนที่เรียนก็ต้องมีซิฟัต แห่งการอดทนนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยซิฟัตที่สำคัญคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือการอดทน ความตั้งใจนะครับในขณะที่สังเกตเนี่ยแสดงว่า ผู้เรียนจะต้องตั้งใจอย่างมากแล้วก็จึงจะสามารถสังเกตและสามารถจะรู้ว่าเวลามันเข้าเมื่อไหร่และหมดเมื่อไหร่ ท่านจะเห็นได้ไหมว่าท่านรอซูลเนี่ย สรุปเรื่องนี้ก็ว่าชายคนนี้ก็รู้เลยเวลาซุบฮีเข้าเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ นะครับ จนกระทั่งครบห้าเวลา พอรู้ก็แสดงว่าท่านรอซูลเนี่ยใช้การสอนที่มันเป็น action อย่างมากมีการสังเกต มีการตั้งอกตั้งใจแล้วก็มีการอดทนทั้งคนเรียนคนสอน นักวงการศึกษาก็บอกว่าโอ้โหรอซูลุลลอฮ์นั้นเป็นมุอัลลิมจริงๆ อินนามาบุอิสตุมุอัลลิมันฉันถูกส่งมาเพื่อเป็นครูจริงๆเลย รอซูลไม่ใช่ศาสดาธรรมดาเวลาสอนซอฮาบะห์สอนอุมมะห์ ใช้ เทคนิคการสอนทุกเรื่องครบเครื่องทุกเรื่อง นั้นเป็นที่ตะลึงของวงการศึกษากันเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้ก็นำเรื่องนี้มาพบ ให้พี่น้องได้ได้เรียนรู้ก็ให้เห็นว่ารอซูลนั้นเป็นผู้ซึ่งที่มีความรู้ และเทคนิคในการสอนอย่างมากนะครับก็ ขอบคุณอัลลอฮ์ได้ประทานฮิดายะห์ให้พวกเราได้เข้าใจศาสนาแล้วก็เห็นความ ความยิ่งใหญ่ของท่านรอซูลในการมีเทคนิคการสอนนะครับซึ่งบรรดาครูรู้ผู้รู้ครูอาจารย์ก็จะได้เอาไปเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กับการสอนนักเรียนของตน นะครับวันนี้ขออนุญาตจากลาด้วยคำว่าบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์